สวัสดีครับ ตอนนี้เรามารีวิวตู้อนุบาลลูกไก่นะครับ ที่ประดิษฐ์เองทำเองนะครับ โดยการคำนวณ พื้นที่ใช้สอยนะครับ แบบแรกนะครับ ใช้เหล็กกล่องขนาดเล็กสี่หุ่นเนี่ยครับ ทั้งหมดสี่ สี่ท่อนนะครับ ท่อนละหกเมตรนะครับ ก็คำนวณมาโดยใช้ความยาว ทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ และก็ความลึก นะครับเก้าสิบ นะครับ ก็จะตัวหนึ่งก็จะใช้เหล็กทั้งหมด สี่ สี่เส้นพอดีเป๊ะนะครับ เศษเหลืออยู่ประมาณนิดหน่อยนะครับ เศษเหลือประมาณหนึ่งเมตร นะครับ ก็จะมี กั้นเป็นสองห้องนะครับ ห้องแรกก็จะมีประตู ปิดเปิด นะครับสำหรับห้องหนึ่ง นะครับ ข้างล่างปูด้วย แผ่นตะแกรงนะครับ เพื่ออะไรเพื่อให้ลูกไก่เวลาเขาถ่ายนะครับ มันก็จะร่วงลงล่างแล้วก็สามารถ เก็บเก็บขี้มันได้ด้วยนะครับ ประตูนี้สองประตูนะครับ ก็สะดวกที่ต้องคิดทำนี้ก็ เวลาให้วัคซีนนะครับ มันจะได้จับจากกรงนี้ไปไว้กรงนี้ นะครับ แยกกันเลยกรงนี้ไปไว้กรงนี้ ครับเป็นการคัด ครับส่วนอีกตู้หนึ่งนะครับ เป็นฝาฝาหน้านะครับ ฝาเปิดหน้านะครับ ก็แต่แยกเป็นสองห้องเหมือนกันนะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้กั้นนะครับ ก็แยกเป็นสองห้องก็ประตูสองประตูใช้ประตูแบบ แบบเลื่อนเข้าใน นะครับ ว่าเราสามารถเข้าไปถึงข้างล่างได้ ก็ตะแกรงตะแกรงเหล็กนะครับ แล้วก็จะมีตะแกรงลวดกั้นอยู่นะครับ เพื่อประหยัด นะครับประหยัดอันนี้ก็จะมีลวดขึงข้างใน นิดหนึ่ง แต่ก็จะใช้ลวดมัดนะครับ ปกติจะใช้สาย สายนี้รัดก็จะง่ายดีนะครับ ตะข่ายเขียวที่มัดก็จะใช้ตะข่ายขนาดเก้าสิบพอดี นะครับ ก็ครั้งแรกนะครับ เหล็กเชื่อมเอง กับเชื่อมเองนะครับ ค่อยๆทำไป ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์นะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ ก็นำไป ประดิษฐ์ประยุกต์ใช้ได้ อันอันตัวนี้ก็คือใช้แบบแขวนได้นะครับ ก็คือแขวนตรงนี้ แขวนให้มันอยู่ เราไม่ต้องตั้งพื้นก็ได้ นะครับ เดี๋ยวก็จะลองทำดูนะครับ แล้วก็ให้ไฟนะครับ ขอบคุณครับ